ยี่สิบห้าบาท เยอะมากมา
อืม
มามาเสอแดก อันนี้เราชิมเฉพาะของที่อยู่บนโรงงานเรานะ
ครับ
เออเราไม่จะคือของที่อยู่บนโรงงานเราเราต้องคอยชิมไง ตรวจสอบคุณภาพ ไปเสอแดกยี่สิบห้าบาทพี่เอกไปชิมที่สว่างสว่างหน่อยไป
โอ้ เยอะมากเลย เยอะ เยอะมากครับ
ปลาทูก็ยี่สิบบาทเองเอกเลย
อ๋อปลาทูก็มีแล้ว
ถูกอ่ะ
ปลาทูก็มีแล้ว
ถูกอ่ะ นี่นี่แบ่งแบ่งกันรวยอย่ารวยคนเดียวเออ พื้นที่มันมีน้อยเอามาเสอแดก กินเฉยๆก่อนยังไม่ต้องใส่น้ำเนาะ ยี่สิบห้าบาท อร่อยไหม อร่อยยี่สิบห้าบาทนี่โคตรคุ้มเลยนะ อุ้ยดูดิอันนี้เขาขายเองนะพี่ยาไม่ได้บอกให้เขาขายยี่สิบห้านะ เขาบอกว่า
เยอะมากครับ
หนูอยากขายยี่สิบห้าพี่ยา หนูจะทำแบบพี่ยาขายน้อยๆ กำไรน้อยๆแต่เอาจำนวนเขาบอกเขาได้กำไรอยู่นะเดี๋ยวตอนเย็นมาถามเขาดูนะว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่
ครับ
ยี่สิบห้าบาทนะดูดิเอากินอีกดิ กินเฉย กินเฉย แล้วลูกชิ้นเขาเนี่ยลูกชิ้นเมืองทองนะจ๊ะ
อืม
ไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดานะลูกชิ้นเมืองทองนะ ลูกชิ้นดีไหมดีหมูหมูหมู
ดีดีดี
รู้สึกเหมือนจะไม่ได้กินข้าวมาเมื่อเช้านะ
หมู
ใส่ไม่ยั้งเลยเนี่ย
หมูหมู เป็นไงหมูดีหมู
ใส่ซอสใส่ซอส
ซอสราดซอสยังไม่ราดซอสเลย
นุ่ม ไม่ต้องราดอร่อย
นั่นมันคืออะไรครับมันซอสอะไร
คือบางคนอยากให้มันเข้มข้นไง
ปลาแซ่บ
อ๋อ
แต่บางคนก็กินแบบนี้เขาอร่อยอยู่แล้วไง
ครับ
ดีดีทุกอย่างอ่ะ
ดีมาก
และ ยืนชิมข้างหน้าได้ยินข้างหลังว่าสองกล่องสองกล่อง
อืมดีทุกอย่างเห็นไหมยี่สิบห้าบาทนี่
นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่อันนี้อันนี้
ยัง ถ้าถ้าคนไหนกินเข้มข้นก็ราดน้ำลงไป คือมาซื้อที่โรงงานเราที่เดียวยี่สิบห้าบาทดูดิ เยอะอ่ะหมูเขาก็หมูดีนะหมูนุ่มไป เอ๊ะมามาเลยไปเลยไปหา
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีคนสั่งเยอะนะคะ
เขาเลย
ฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ
บอกเขาเลย
ศูนย์หกสาม
เที่ยว
ศูนย์สามหก สี่สี่ห้าห้า แล้วก็
ครับ
ศูนย์หกห้า ห้าเก้าแปด หกห้าสองเจ็ด นะคะ
ครับผม
ไปเชียงใหม่เลยนะ
โหนี่เต็มเลย
ไปเชียงใหม่ยังยังยังไม่
ยังไม่หมด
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 โอ
ขนยังไม่หมด
ค่ะเชียงใหม่มา
้
ขนกันไปเรื่อยๆ
แล้วต้องให้ไปได้ประมาณสักสองพันกว่า
สองพันกว่า
สองพันกว่ากระปุก
ใช่
ค่ะอันนี้ได้มาพันกว่า
โอ้
อันนี้ไปส่งที่โกดังญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ค่ะ
ขาย ขายของมือสอง
ครับ
แต่เอา
อ๋อ
เอานี้ไป
อาชีพน้ำพริกไปเสริม นะ
แล้วก็ก่อนมานี่คนโทรสั่งเยอะแยะเลย
อืม เขาเรียกว่าไงเป็นตัวแทนตัวแทนเขต
ใช่ เป็นตัวแทนจังหวัด
ตัวแทนเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ก็
แล้วก็
อ๋อ
คือ
เชียงรายด้วยพี่ยา
เชียงรายด้วย
เชียงรายด้วย
ลำพูนด้วยลำพูนก็
เอาลำพูนด้วยเอาภาคเหนือไปเลยไป
มีมี มีพงมีเพศมีอะไรไหมครับ เพศติดต่อมีไหม
ไม่มีเพจเหรอ
เพจมีค่ะ กด เพจชื่อโกดังโกโบริสินค้าญี่ปุ่นมือสองราคา
อื
อืม
ถูกสันทรายนะคะชื่อเพจ
มครับ
ตามไปเยอะ
ครับ
ก็ใช้เพจเดียวกันแล้วบางทีเวลาหลานไลฟ์สดขายสินค้าญี่ปุ่น
ครับ
เอาตัวนี้ไลฟ์ด้วยแล้ว
อ
ๆได้
ก็ส่งให้ลูก
ได้ได้
ืม
ค่ะ
ไปตามไปซื้อเขาในเพจ
ได้
ค่ะ
ได้
ได้เลยนะ
ยังมาไม่หมดนะคะยังอีกค่ะวันนี้น่าจะได้ไปสัก
อ๋อยังมีอีก
เต็มคันรถอ่ะ
เต็มคันรถเพราะว่ามาแล้ว
อ๋อคือมามาจากเชียงใหม่แล้วเอาให้คุ้ม
ยาวน้ำพริกไปตากแดดอีกด้วย
ค่ะเดี๋ยวปิด
ไปจอดร่มๆไป
ก็อันนี้เปิดโชว์ให้ดูนะคะ
อ่า
อ่าก็คงจะมาอาทิตย์ละครั้งต่อไป <laughs> เดี๋ยวอันนี้อีกสองแผ่นขอพี่ยาเซ็นให้ด้วยเพราะว่าจะ
อ๋อ
จ้ะ
เวลาลูกค้าเขาซื้อ
เมื่อเช้า
อุ้ยสอง
ร้อย
เอาไปเลย
แผ่นน้อยไปไหม
ร้อยกับไม่ไม่
เฮ้ยเมื่อเช้าเซ็นไปแล้วเป็นสิบ
เมื่อเช้าเ
อ๋อ
แล้ว
ซ็นค่ะ
อ๋อตกใจคิดว่าสองแผ่นน้อยไป
เขามาตั้งแต่ตีห้านุ่น
ไม่ไม่
อืม
เขามาตั้งแต่ตีห้า
ฝากด้วยนะคะศูนย์หกสามศูนย์สามหกสี่สี่ห้าห้าพี่ติ๋วนะคะ
พี่ติ๋ว
ค่ะพี่ติ๋วค่ะ
ติ๋ว
ขอที่อยู่ตรงจำจุดจำหน่ายอีกทีครับ
ค่ะโกดังโกโบริสินค้าญี่ปุ่นปุ่นมือสองราคาถูกนะคะอยู่แยกแม่คาวสะอาดใสค่ะใกล้ๆกาดสามแยกนะคะใครอยากจะ
อ่า
<coughs> มารับมารับได้เลยเบอร์โทรศัพท์ตามที่พี่ติ๋วขึ้น
อืมมีเรทราคาส่ง
ราคาส่งค่ะ
อ่า
อ่าโอเคครับขอบคุณ
ไป
ขอบคุณ
ครับเดินทางปลอดภัยนะ
ส่งกระปุกอะไรบอกเขาดิ
<coughs> อ่าเรามีค่าหิ้วด้วยนะคะค่าน้ำมันรถส่งแค่สี่สิบบาท
เอ
โอ
เองค่ะ
้
อไปเลย
ราคาดีราคาดี
สี่สิบบาทไปเชื่อมเขาเลย
คือราคา ราคาพูดง่ายๆว่าใครจะรับไปขายต่อมีกำไร
พี่ยาแนะนำขายสี่สิบบาททุกกระปุกไปเลยไป
ใช่ค่ะ
ต้องทำเหมือนเรา กระปุกแรกก็สี่สิบกับร้อยกระปุกก็สี่สิบส่งไปเลย
สี่สิบ
ใช่ครับ
จะได้ขายดีไป
คือเราได้เป็นเป็นคนเป็นคนกัน
ขอบคุณค่ะ
ไง
ต่อไปก็หลานก็คงจะมาเอง
ครับ
ได้
แล้วคือลูกลูกอ่าลูกค้าเราก็
หนูเอาแค่สี่สิบบาทพอ
เอาน้อยแต่กินยาว
ได้ เอาน้อยแต่กินนาน กินน้อยๆแต่กินนานๆ พี่เอกตอนนี้เราไปเริ่มไปเริ่ม
กำลังสวยกำลังสวย
อ้าวอร่อยจริงๆอ่ะร้านเนี้ยบอกได้เลยว่าการันตีนี่แบบ เนื้อเน้นๆ
แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่าพี่มันเงียบเอารถลงมาสะพานเดียว
อืม
เสียดายจะหมดแล้วเนี่ย
ไอ ไอเวลาคนเยอะๆนะเอามาน้อยเวลาคนน้อยๆเราเอามาเยอะ
กูไม่รู้นี่พี่ว่ามันจะ
ตายแล้ว
ไปเลยโทรไปยกเลิกข่าวที่สั่ง
อืม
อันนี้จะหมดแล้ว
เมื่อวานก็นั่งพูดอยู่พรุ่งนี้ต้องคนต้องเยอะนะพรุ่งนี้
ตรงไหนที่เขาต่อต่อต่อเอา
มันเดินไม่ได้พี่
ไม่รู้
ไม่เหลือวะ
ช่างมันไปไหม
ใช่วะ อ๋ออยู่อยู่นะ
ใช่ไง